คลิปนี้อาจมีเนื้อหาที่หยาบคายเล็กน้อยถึงปานกลางวงเล็บด่าเพื่อนด่าศัตรูด่าทุกคนนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับขอบคุณครับอัตราชนะ55
เอ๊ะเอ้ยมันตั้งชื่อเก่าเขานี่หว่า solo player
ใครๆก็เคยตั้ง solo player ทั้งนั้นแหละหยก
เออ
โคตรปัญญาอ่อน
น้ำมันมรยก
โอเคคุณผู้ชมแล้วก็ไอตัวที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ล่างซ้ายนะครับ2ตัวนั้นนะครับไอตัวเขียวๆนั่นคือตัวผมเองนะครับส่วนไอตัวบนหัวนั่นไม่ใช่ผมนะครับอันนั้นคือเพื่อนผมนะครับเรียกสั้นๆว่าไอหยกนะครับไม่ก็บางทีผมจะเรียกเป็นพี่ชาวีเนี่ยเพราะมันเอาโปรไฟล์พี่ชาวีมานั่นเองนะโอเคคุณผู้ชมก็อธิบายให้ฟังประมาณนี้เราไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่านะครับ
บางเกมแบนบางเกมก็ไม่แบนเกมไหนไม่ค่อยได้แบนเขาจะไม่ได้ carry เลย
คอขาดอ้าวลืมไปมันห้ามใช้ skill ตอนมันอันนี้นี่หว่า เอเชียอย่างนั้นนานุษอ่ะ เย่เย่เย่ ตัวอะไรนะย่าเอ้ยเวเลสโลม เวเลสโลมเวเลสโลม
เฮ้ยหลุดระยะ
มึงมายืนซูมตรงนี้ยืนซูมก็ไม่โดนโอ้ไก่ไก่ไก่
เงี้ยว มันยึกหลบนิดนึงอ่ะ
ดักดีอ่านอนาคตดีโอ้ไก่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 
มันจะโดน ฮ่าฮ่าฮ่า กลับมาอยู่เลนของเราดีกว่า
แล้วทำไมฟอร์เรนยืนงั้นน่ะ
ฮัลโหล
โอ้ยแย่ละ มิริมนาว่า เจอมิริม3วันกู หนึ่งดอกแต่เจ็บจัด ไม่มาหรอกต้องออกเลือดเมื่อก่อนกูชอบแบบเมื่อก่อนมากกว่าแรงๆฟันตายเลย ดาบแดง5เล่ม โดนดักหน้านะเนี่ย โอ้ยเยอะมากแย่แล้วไม่น่ารอดโอเคยังรอดอยู่ มันจะเกี่ยว มันจะฟันนะ
มาสิ
ฟัน ตาย ยืนซูมรอดไหมรอดไหมเอาซื้อยืนซูมอ๋อทำไรอ๋อลกลกลก
เออ
ล้นล้น
เออ
กดไก่
เฮ้ยทำไมเกมนี้
ในโลกทำไมวะพี่ชาวี
บีอาบีขอโทษครับทุกคน
ดูด ฟันโอเค700เอ้าไวโอกดฟิกทำไมวะ เต็มไหมเนี่ย
หล่อเท่ไงแบบพี่เขตอะ
อยู่ดีก็กดฟิก เราเอนโซป่าเดี๋ยวนี้ ผมนึกว่าจะโดนลัด ช่วยตีดิ ซูมอยู่นั่นแหละซูมก็ซูมไม่โดน
โดน
โดนเหี้ย โคตรกากอะยิงแค่นี้ไม่โดนอะ เอาดิเอ้ยกูปิดหลังได้โอ้แต่มึงก็ปิด damage ไม่ได้อยู่ดิ
เมจไม่มีเลยตอนนี้
ฟัน ทำไมไอเซนก้ามันกลายเป็นตัวผู้วะพอใส่ skin อะลาก่อนเพื่อน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ต้องช่วยไหมต้องช่วยไหม
เฮ้ย ช่วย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 ด้วยเฮ้ยมันเยอะมันเยอะ
carry
มันเริ่มเยอะละ
skill ตัวรอดสูงโอ้โหยิงไม่โดนโอ้ มันต้องควงก่อนยิงไม่งั้นมันก็ยิงไม่โดนหรอกมึงเล่นเป็นไหมเนี่ย ฟันสองสยองกึ๋มไอเซนก้า skill มั่วจัด ควงดิหมุนหมุนหมุนน่ะก่อนยิงกูหมุนตลอด
มันเป็นบัฟไง
เพิ่มความนิ่ง ช่วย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  เอ้ยปิดได้ปิดได้เอาดิ กูไม่รอดกูไม่รอด ยิงโอ้โหโอ้โหไม่โดนสักดอกทั้งกติทั้ง skill สองมึงทำอะไรมึงทำอะไร
ดูขอโทษ
ช่วยเพื่อนดิมันจะตายหมดแล้วยิงยิงเฮ้ยสักทีเฮีย โอ้ตายตายตาย เอารอดเฉย เอาดึงออก ย่ำสามสยามเมืองยิ้ม ฟันไวโอ กำลังไป โอ้โหไม่ถึง
เฮ้ยฮึบฮึบ ฮึบ พี่ชาวีรอดตายแล้วนะครับพี่ชาวีกลับแล้ว
โอ้ไม่ถึงว่ายิงดิ
ยิงอะไรแล้วกูอยู่ด้านบน
พืชซันน่ะ
เงี้ยว โอ้โหไม่มีเว้ย ไม่ได้เล่นย้อน
เสียฟิกโดยใช่เหตุ
โอ้แม่งเมื่อกี้เขาซูมให้แกอยู่เว้ยจะซูมคีล่าแหละไปโอ้แม่งมาลวงเขาเว้ย แล้วเลือดเขาเหลือนิดเดียวแล้วเขากดแข็งแล้วเขาก็ลูกซองยัดหน้ามันตายเลยจบ
วันเลนโดนลุมตายอ่ะ
มันไหลอ่ะโดดมาทำไมมันไร้ประโยชน์มากเลยนะเมื่อกี้มันเป็นช็อตหนึ่งช็อตที่ไม่ควรทำเลยนะ เอ้ยมันมาผลักแล้วมันริมนะวะ
คือแบบว่าเลนล่างมันสงบสุขมากเลยว่าทำไมมันไม่แตกสักป้อมเนาะเอ้ยปิด ย่ำหมุน ฟันอู้จะตายอยู่แล้วยิง คอมโบโอ้โหถ้าไม่ได้ไม่ใช่เลือดเหลือศูนย์นะเมื่อกี้ ไม่ได้เมื่อกี้มึงตายแน่ไอ้เวร
<laughs>
เฮ้ย อะไรชี้ผมครับน้อง ดักหน้าแม่ง <laughs> ดักหน้าโคตรโคตรโหดร้ายอะเมื่อกี้
ไม่เล่นไม่เล่นเด้อ
ฟัน ดูด จะไปไหน
รับ
อ๋อนี่ โอ้ผ่าตัดแปลงเพศ ผ่าตัดแปลงเพศ บ้าดิวะ โอ้ยไอ้เพื่อนกูต้องยิงไอ้น้อง ไอ้ไก่เอ้ย
นึกว่าขนม
ได้เนี่ย มาปะ อ๋ออะไร
เออโดน
เต็มเปล่าเต็มเปล่าเต็มเปล่าน้อง ฟาดกูฟาด
หลังเข้าพี่ชาย
กูฟาด กูฟาด ฟาดฟาด ดูด ไม่ไหวแล้ว
ไม่คือ
สาได้ไวโอแม่งเอ้ย ไอ้หยกมึงไม่หนีวะเพื่อน ไอ้ปิดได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 ้
เอ้ยมันจะตายแล้วนะไอ้ซังก้าน่ะ
แต่ด้านหลังกูไปละ ฟัน
ตีปกติ ตีปกติตีปกติ
ฟัน
อืม
ดูดอุ้ยมันฟิกมันฟิกเอเซนกาฟิก
อุ้ยรับแล้วรับแล้วรับแล้ว
ลำแล้วลำแล้วลำแล้วโอ้โหลำทำไม เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปทำไมอะ โยกเอา โยกเอา กูจะโดนกูจะโดน
เอ้ยมีลินนาวามนะ เอ้ยไม่นะเพื่อนกูเอา
โอ้โห กูจะรอดยังไงวะขอบไหนก็โดนฟอเรนฟอเรนฟอเรนในขนาดกูเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหนึกว่าจะรอด
ทำไมเขารอดไปแล้ว
เย้เก่งครับอ้วน ย่ำก็ม่อมโอ้ไม่โดนไม่โดนอะไรเลยแต่ว่าได้หมดเขาเรียกว่าปิดโซนน้อง ดูดสาม
ก็มาน้อง ก็มาล้วงอะไร เอลสู่กระสุนพระราชทานเลยนะเว้ย
โอ้เยอะมาก ไม่ตายสักตัวคีล่าคีล่าขึ้นบนไปแล้ว
ลานบักแดง
โอ้โห เฮ้ยคีล่าอยู่ด้านหลังมึงระวังนะ
คุณเช็คคุณเช็ค
โอ้มิลิมแรงมากเลยไอ้เหี้ย โดนไวโอแบบไอ้นี่โคตรแรง ปังโอ้ยอุ้ยคมคม
นี่ไงนี่ไง
คมกิ๊บ ถ่ายทันด้วยโอ้ยไงล่ะ
อุ้ย
โอ้ยอ้วนจัดเนี่ยน้ำหนักเกิน ด่าหยอกๆนะครับ <laughs> จะไปไหนอีหนู อีหนู อีหนู
เอ้ยทันกล้าขึ้นนะ
อีหนูได้หมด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 เอนโซไปต่อ เอาไวโอดิไวโอดิปิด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  ฟลอเรนติโนปอเลนปิโลปอลอปิโล โอ้ยสโลสโล แล้วไงแล้วไง ฟัน ดูด หลบแบบดิจิตอล ดึงออกมา ไม่ต้องดึง โอ้กูไม่รอดกูไม่รอด
เฮ้ยรอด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 เพื่อนรอดรอด
กูไม่รอด กูรอดกูรอด
ไปกันล่างแล้ว
เกาะเขียวมันเด้งดีจังว่าเลือดนี่ฮะ
นั่นแหละ
ไกอาแม่งเด้งเลือดโคตรโหดเลย
ทำไมเรื่องนี้
ไปรอช่วยเอนโซดีกว่า
รู้โดนบ่อย เฮ้ยมันไปหาเอนโซหมดเลยนั่นน่ะ
กูเห็นละโอ้โหเต็มเลยสัตว์ ไปเลยเฮีย มือกูอย่างเร็วเมื่อกี้นี่
แงะ แงะ
ระวังมันฟิกนะ เฮ้ยทำไมเข้าอ่ะ อยู่ดีอยากจะเข้าก็เข้า แต่ดียังได้อะ ตีคลิปอยู่ เพื่อนใจเย็น ฟลอเรนติโนปลอปิโลปลอปิโลวีนี่ลาดด้วย
เล็กไปเล็ก
โอ้
เยอะเยอะเพื่อน
วาย รอดอยู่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  ฟันด้วยหนึ่งที อุ้ยโอ้โหโอ้โห
เออเหี้ยเจ็บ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 
เอนโซดึงมาแล้วแล้วไงต่อด้านหลังโดนโอเคเอาไอหยกหลบได้ยิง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 ธรรมดาธรรมดาไปยิงธรรมดาไปธรรมดาไป เอาไปโอก่อนโอเคเกือบยิงเพื่อนกูแล้วเมื่อกี้ดิเอามือลั่นนี่
เอา
โอ้นิ้วเบียดอ้วนเกิน มันติดขอบอะ เฮ้ยไม่ตายวะฟลอเรนติโน่ก็ตีไปดิไปเลยโอ้โหไม่ได้ฮีกูจะหลุด ไล่ให้ไล่ให้โอเคโอเค เอา dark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  เร็ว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  ไปยืนซูมอะไรเหรอเพื่อนโอ้โหแล้วไม่มีใครเอา dark ฟลอเรนกลับบ้านทำไมเนี่ยโอ้จะหลุดฟลอเรนรีบกลับเกินน้อง มันจะมาตีอะไรตอนนี้มันจะเกิดแล้ว ได้นี่ได้นี่ได้นี่ โอ้โหไม่ถึง
อืม
สวย You come and love me to something good ผมว่ามันจะ กูไม่รอดละ เฮ้ย
โอ้ไอ้เหี้ย
มันไม่เอากู จงมีชีวิต จงมีชีวิต
อ้า
ยังมีอยู่ดึงกลับมาลากกลับไปโอ้มิลิมถึกมาก
ไม่ไหวไหวไหว ไหวไหว โอตีเอซูโอ้ ไอ้ยี่กูยังลำรถไฟอยู่ด้านล่างอยู่เลย
แม่งลำฟ้าไม่เป็นด้วยลำติดขอบแม่งปลาดอกออกอะไรแล้วโอ้โห เอามันดีอิกกี้ อิกกี้ก็ดักก่อนสิไม่ต้องรีบออกโอ้ รีบเกินน้อง
ตั้งบาทได้เลย
ก็เล่นกูดักอะไรเนี่ย มึงดักใครวะคีล่าเหรอ มันรู้หมดแล้วมั้ง
กีฬาไม่
มันเดินไปไม่มีฟ้ามันก็หนีเลยไอ้เหี้ย
จะ20 คิวแล้ววะเห็นไหม
กู21 assist แล้วเนี่ยหาย
เฮียยิงเมื่อกี้แม่งเอสกาแม่ง skill ไม่โดนเลยหลบหมด
เยสฟลอเรนติโนไต่คลิปอันติ ลำปาดอกเอเซนก้าเอเซนก้าก่อนเอเซนก้าก่อนเอเซนก้าแล้ว
เออ เออ แล้วไบโอต่อไบโอต่อโอ้โห
ด้านหลัง ด้านหลังด้านหลังโอ้โห คือแบบว่า นั่นแหละไอหยกระวังหยกมึงวิ่งนำกูนะ ไม่มี อยู่ย่านี้ดีกว่า ต้องเอาไบโอ เฮ้ย ไม่เข้าเลยเพื่อน อุ้ยไม่มาวะ โอ้ยโอ้ยพวกมึงโดนแล้วน่ะ โอเค โอเค ไอหยกวิ่งไปกลางหยก ไหวปะไหวปะ ไวโออยู่ไหนเนี่ย
ขี่เที่ยวบ้าน
ตีตี ระวังระวังระวัง ดึงโอเคบายโอเคกูสโล กูสโลสลงสแลงสโลย่ำไม่โดน หยกยิง ยิงไปเพื่อนกูตีอยู่ ปัง ไม่โดนอะไรเลย เอา dark เอา dark เอา dark
หนีเนี่ย
เอา dark เอา dark กูต้องโซนว่ะ ไอหยกมึงต้องตีหยก ออกไปเด้ ไม่มายืนนี่เลย ทำไมมึงไม่ตี dark วะ ได้ยินกูไปเนี่ยกูเปิดไมค์อยู่ไหมเนี่ย ไม่ตีครับยังไม่ตีครับ รอเฉยๆ อุ้ยเยอะเยอะอุ้ย เล่นท่าใส่กูเหรออีเวนอีเวน นี่ไง
ไปด้วยเฮ้ยตีได้นะนี่ เฮ้ยเฮ้ยมาหน่อยมาหน่อยน้อง
สับสับ สับ มึงก็ไปตีดิเพื่อนมึงออกมาทำเหี้ยอะไรลูกเกือบตายมึง
เฮ้ย
เออซูมไปซูมไปให้เพื่อนตี เออ โอเค เออหูยกูฟัน 4,000 ไอ้เหี้ยไฟฟ้าช็อต 4,000 เลยวะ โคตรแรง ดูด ฟันไม่ถึงฟอเรนไปแล้วฟอเรนไปแล้ว ทำไมเราไม่ตีกลางทำไมเราไม่ตีกลางโอ้โหมันนัดเดียวหลับ สู้เหรอ สู้เหรอวะ มันจะพากูมันจะพาใครมึงจะพาใครเต็มไหมเนี่ย เชี่ย
มาดิ
คีล่า คีล่าคีล่า ผีโลก เฮ้อ เอ
นี่
ชนะหลอกตาติดเลยมันเป็นไปได้ยังไง
เอสู้วิดร้อย
โอ้ย โอ้ตานี้ไม่ได้เอลสูแพ้ไปแล้ว
อ่ะอ่ะ
ไม่หรอกกูพูดเฉยๆจริงๆไม่เกี่ยวหรอกเอลสูอ้วนนะครับคุณผู้ชม
เย่ ต้องได้เอฟดีค่าไปได้เกือบ30 คิวโอ้ ก็ได้2 ดาวทีมไป72%สังหารต่อเนื่อง8 ครั้ง
โอเคคุณผู้ชมเอาไว้แต่เพียงเท่านี้พอละกันผมขี้เกียจอันนี้แหละเดี๋ยวแม่งจะคลิปยาวเกินนะครับเดี๋ยวขี้เกียจตัดนะครับคุณผู้ชมโอเคตัดจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ เล่นชิวๆไม่มีคลิปจะลง